ทุกสบายดีทีทางแพงทุกผุกดผ่านเนาะเปิดภาพบรรยากาศมากเลยีเห็นปัม๊มพีทีทีสเต,เตเชั่นพี่น้องเลยตอนนี้ก็ยังอยู่ที่จังหวัดนครพนมคือเก่าพี่น้องไม่เข้าสิไปพคนละไปกราบนามัสการพระธาตุพนมพคนละไปขอพรเป็นกอ่อนขอพรเป็นให้พี่ให้น้อง่และให้พ่อแม่พี่น้องน่เลให้ักแพงแบ่งปันให้ักเข้าไปโดนๆสันสะเนะเาะไอ้ติดตามเมาไปโดนๆสันสะไหวเทียดให้สร้างกันเอฟซีเอาเพือ่อสิ่คู่สิ่คน สิไปขอพอรเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อไปขอพอรน้ำกันปั๊มน้ำมันขอ,ซอเซเว่นขอปลาฮากินหาน,เนาเย็นๆกับพี่น้องเลยปั๊มพีทีทีพีทีทีสเตชั่น บมเมนต์สั้นนะพี่น้องไอสตชั่นเนาะปัม๊มดีอย่างหนึ่งดีขอได้หูบอกพี่น้องไอเด็กฝ่ายเขาไอเด็กปั๊มนี้ดีว่ะสันเติมแล้วรวยว่ะสันเติมแล้วก็รวยเดินทางก็ปลอดภัยข้าวเซเว่นพี่น้องเลยเอาหากินน้าเย็นๆก่อน อาหารกินหนาเยนเ็ยนๆสักขวดกันคนมันใจเกินลอยต้องกินเอ็บลอยห้าสิบพี่น้องเลยยวพาพี่น้องเบ่งสาวเซเว่นกัน สาเซเวนกระลบพี่น้องเอาขันมไปฝากลูกสาวพี่น้องซื้อน้ำจิ้มซุกี้พี่น้องไว้ไปเห็ดซุกี้กินก่อนเป็นซุกี้กินในวันเกิดลูกสาวนี่พี่น้องไว้ซีฮอตไว้ไหวนี่แหละ ันทีวันทีแซาเจ็ดนี่แหละว,วันเกิดลูกสาวเขาครบขอบแปดขวบพี่งอน่อยทีแซาเจ็ดแปดขวบเต็มแซเจ็ดเดือนนี่ได้แซเจ็ดมีนาคมนี่แหละนางกัารุณแปดขวบเต็มแล้วลูกสาวเขางามบาสาเสียงสินมไปฝากลูกสาว้อขนมไปฝากลูกสาว ไกลพี่น้องเอยบ่อยากชื่ออะไรมันหนักถือหนักได,ด้รถกับรถมันมีรถใหญ่นะรถจกัจกรขนาดรถจักรขนาดมอเตอร์ไซค์ขนาดมันไกลมันหนักพี่น้องเลยบ่อยากชื่ออะไรติดตังไปเนาะเลย แแลล้้วตู่กาอเอาบวเวชกินโลดบวไรตีแล้วแจกินหอ่อยอดจ่ายสามสามแปด เพิ่งองอกจากเซเว่นพี่น้องเลยหมละมุ่งนาสุธาธพระน,นมพมดแล้วเทนีนนะารวมกันเลยพี่น้องเลยทั้งเขาเซเว่นทั้งหลอ่อเมืองตอนงานนะ่ะเป็นปิดบริเวถนนแทนนี่น้ะตอนจัดงานนะงานพระธาตุนันะ สามหล่อมาเรียกไปบอเราเ่อฮะโรงเรียนธาตุพนม,ม,นรรมเออมาวันธรรมดานี่ <laughs> ฮ้อนกูนี่แดดกับแดดฮ้นอนกับฮ้อนนออี่น้องเอ้ยเนาะพ่าบังเอาพี่น้องไม่แอยู่แถวนี้เนาะบังเอลอนบังเอาไมอยู่แถวนี้นี่ได้บอลเอาแบ็กอันนะ่ะม,ม,มาถ่ายบรรยากาศวันธรรมดาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันปลาโท คลองใหญ่นักศึกษาเห็นคลองใหญ่มาเมื่อหนาวโบเห็นพี่น้องเลยคนรลายอืมคนร้ายมากเลยนี่จังเห็นคลองใหญ่ตรงนี้จะเป็นวัดนี่เนาะบริเวณวัดอืมข้างหลังบริน,นีณจะเป็นสวนสนุกและสวนนัง่งเล่นน,นั่งยนะังะพักผ่อนยหย่อนอารมณ์ว้าวต Vai tỏ với nó người nhau nhau Mừng <laughs> với nhau nhau rồi <laughs> nó Đẹp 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 <cười> Hả? đai <laughs> <bọn> này này nè Bỏ lấy thang nạ lấy nọ phải nó Khảo thang nạ luôn Ông Phát Thát เพลงนะมันมีเพลงก็เลยล้องเป็นเพลงไป <c oughs> อ่านวัน,นได้เล้นะพี่น้องอ่านบอออกเขานะอ่านออกแต่พระธาตุพนมองค์เดิม ต้างน้านศนะัพท์ูเฉพาะของอภัยอ่านภาษาไทยบอกออกสะกดหลายออสะกดหลายและเมันตึบมีทางออกบ่ไดฮะโอ้ช่วงจงานงาเนะ,นะพี่น้องเนาะเขาขายของกันเต็มอยู่แถวนี้นะเออขายกันเต็มอยู่เลยบอกมีดอกรถ่อกมาแลลนดอกแถวนี้ เขาให้เบิ่งข้างในนี่มแม่นยังอยู่ข้างใน <c oughs> ห้องน้ำห้องน้ำเฉพาะพระภิกษุพระภิกษุสงฆ์สํพาหรับพ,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 พี่น้อง <c oughs> ของอาภัยอา่านผิดอีกแล้วปลาเจอเคราะห์ใหญ่เ้อาใหญ่พี่น้องเว้ยเสียงเ้องกลางวานเลแล้วนี่เนาะไปเลื่อยๆใหญ่ก็เห็นจากถือ เน,า,นาไางโคตรเลยพี่น้องตีคือสิดังบุงบ้งบุง้งบุ้งดังขับจังหวัดคนครพนมเลยนะคนแนนไปเลยพี่เลยไปแถวนี้ก่อนทินก่อ,น,อนี่เป็นทิจัดแกลงไว้ให้คน,นะคนมานั่งเล่นนั่งเย็นนั่งยังพี่น้องเลยเนาะนัะน่งเล่นเย็นนั่งสง,งบสติอารมณ์มาสันส่นซะภายในวัดในว่า นี่แหละพักผ่อนหย่อนอารมณ์มก็เย็นดีเขาม,มีตัวใหม่เราหุ่มไหม้แถวนี้อืมาจะไปเขาข้างหน้าองค์พระธาตุพี่น้องอีกมุมหนึ่งอันนี้พี่น้องเลยน้ะประตูด้านเข้าอีกมุมหนึง่งข้างหน้าอีกมุมหนึง่งกาละคั้งหนึ่งวุณสันซะ ในมาทั้งที่ก็บใมาถึงจังหวัดคนครพนมทั้งที่ก็ต้องมากราบกาสกะละบูชาเพื่อพี่น้องเนะเาะอนาทั้งเข้ามาพูดแล้วพูดพูดทางเซ็ต <Yeah. S 1> ตู้ข้างหน้านี่พี่น้องเลยตู้ข้างหน้าไปไปเข้าไปข้างในพี่นอ้องเข้าไปเบิ่งข้างในน้ำกันครั้งที่สองพี่น้องเลยที่เขาได้มา มาเบิ่งมาชมนักกัรพ่น้องเลยเนาะรับคุกเชื้อเชาทุกคนจังหวัดจุฬาภรณนะครับน้องใไม่ทูปเทียนตรงนี้พี่น้องเลยนองม่ทูกเทียนตรงนี้ไปสักกาบุชาเพิ่นงามขนาดเลยโบสถนี่พี่น้องเลยเนาะ โทษสามหาก็มีปัญหาความจำอยากเต็มตรงนี้เป็นสีมีผู้ปั่นสัตว์ปีเกดแต่ละคน,น,น่นาะไอ้ปีวอกนี่สื่อลิงเนาะปีมาแม่นี่สื่อแพะเ่านี่เกดปีมาลงออ <c oughs> <c oughs> ไงพี่น้องไงตูวทั้งอ๋อเป็นอะไรทอดเกลือทอดเกลืออสถานที่สกลบูชาแม่บ้านยังก็ตามทางพี่น้องพังไทยนี่เป็นที่บบรณะสันคอนไห้นะพี่น้องแม่บ้านตบแต่องอะไรวะตบแต่งไว้บอยอมบอยหัปล่อยให้ สุดโทมหรือว่าเก่าแก่ไปตามกาลเวลาส่วงเทศกาลนี่โอ้ยพี่น้องไ้คนเต็มอยู่ในยางก็ติดติดกันเนาะข้างในเพิ่นนั่นข้างในองค์พระธาตุเอาสิเก็บยวพาบรรยากาศห้พี่น้องเบิงก่อนเดียวสิได้มากาบสักลาเพิ่น ตอนนี้เขาเก็บภาพไปก่อนพี่น้องลนึ่งแต่ละมุมพี่น้องแต่ละมุมเี่น้องกัน แด็ดเด็ดแต่พี่ต้องเลยอันนี้มุมทิศตะเวนตกทามุมใต้พี่น้องเลยมุมทิศตะเวนตกนะ mm. เป็นกระบอกว่ไวดิอกทิดนั้นทิศนี้ ติดนนี่น<ๆ>คอมลาพาจ้างพี่น้องพี่น้องเขาเก็บภาพรรยาในกาดนะใช่ไหม้ะมันน,มน,น,านานอะไรมันสิเถียงเลยครัสี่มันสิได้เมื่ออไรตลาดสี่ห้างก่อนนะพี่น้องยังสิไปตลาดต่ออยู่นะอยังเขาเจ้าเล่ืกกันก่อนเน,ะบบนลลาะก็บุญก็ุ่นหลายๆพี่น้องเลยที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะช่องเบาเลาพาเพลินทั้งเอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ med. ก็หมกเกาะใจลายๆนะทิดตามเฮาในก็รคอยให้กำลังใจเฮามาตลอดว่าฉันชนะพี่น้องไปแล้วไอพ่อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเลยอยู่ดีมีแห่งเบิดสุกุสุคนเลยเห็นบุญรักษาพระคุ้มครองแล้วเย็บซีเฮาทุกคู่สุขคนเนาะอยู่ดีมีแห่งแตเจ็บยาจนลำรวยลำรวยบอกให้ชวยจักเปื่อนไปแล้วพี่น้องเลยสบายดี